สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันพุธที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ พบกับคุณธิติกรและดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
เช้าวันนี้นะครับภาวะการลงทุนตลาดหุ้นทั่วโลกเหมือนได้รับแรงส่งที่ถือว่าเป็นความหวังของมวลมนุษยชาติเลย
ใช่ค่ะ
พูดอย่างนี้ไม่เกินเลยนะครับเพราะว่าเรื่องของวัคซีนต้านไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ในตอนนี้ทุกฝ่ายคาดหวังกันมากนะครับสัปดาห์ก่อนเป็นบริษัทจิเลตของทางสหรัฐเหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
วันนี้ล่าสุดนะครับมีการเปิดเผยผลการทดลองของบริษัทโมเดอร์นานะครับซึ่งเป็นบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพปรากฏว่าทดสอบกับมนุษย์มา สี่สิบห้า คนให้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับปัจจัยจุดนี้เองก็ทำให้ภาวะการลงทุนในดัชนีของดาวโจนส์เนี่ยค่ำคืนที่ผ่านมาปรับบวกขึ้นมากว่า ห้าร้อย จุดนะครับนอกจากนี้เองการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของเงินเฟ้อสหรัฐปรากฏว่าขยับขึ้นมานะฮะเดือนมิถุนายนเนี่ย ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็นอัตราขยับต่อเดือนที่สูงที่สุดในรอบกว่า แปด ปีทีเดียว
อ่านะคะ เป็นประเด็นหนึ่งที่ช่วยผลักดันให้ทิศทางของตลาดหุ้นค่อนข้างสดใสแล้วค่ะ
ครับ
ในขณะเดียวกันนะคะ ในฝากฝั่งของอิตาลีนั้นก็มีนโยบายในการที่จะเข้ามาอัดฉีดเม็ดเงินนะคะที่จะไปหนุนการลงทุนในโครงสร้างนะคะ
ครับ
พื้นฐานประเภทของรถไฟฟ้าด้วยซึ่งก็น่าจะส่งผลดีต่อหุ้นในบ้านเรานะคะ
ครับ
ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเราลองย้อนกลับเข้ามาดูบรรยากาศการลงทุนในฝากฝั่งของตลาดหุ้นในโซนเอเชีย ต้องบอกว่าผสมผสานค่ะเช้านี้ ส่วนหนึ่งแล้วก็ยังมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดในพื้นที่ หรือแม้กระทั่งการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะเพิ่งผ่านกฎหมายคว่ำบาตรจีน ในกรณีที่ผ่านกฎหมายความมั่นคงในฮ่องกง แล้วก็ลดสิทธิพิเศษของฮ่องกง สรุปแล้วคือสามารถใช้สิทธิ์เนี่ยได้เทียบเคียงกับจีนแผ่นดินใหญ่และก็ฮ่องกงเท่ากัน อืม
เพราะฉะนั้นเองน่าจะเป็นปัจจัยที่กดดันตลาดอย่างมากนะครับเพราะว่าการที่ฮ่องกงเนี่ยถือเป็นศูนย์กลางทางการเงินของภูมิภาคพอลดสิทธิประโยชน์ต่างๆเหล่านี้เองเนี่ยมันจะคงสถานะต่อไปได้ได้ยังไงบ้างหลังจากนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ เป็นประเด็นหนึ่งที่กดดันต่อทิศทางการลงทุนนะคะ
ครับ
ดังนั้นภาพรวมของการลงทุนในวันนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้พูดคุยกับคุณวิริยาลาภพรหมรัตนารองกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ ไอ วี Global จำกัดมหาชน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ก๊อฟครับดูแนวโน้มหุ้นไทยวันนี้เปิดมาดูเหมือนซึมซับบรรยากาศจากต่างต่างตลาดต่างประเทศพอสมควรนะครับมีโอกาสยืนระยะยังไงบ้างครับ
ก็เมื่อวานเรา rebound กลับขึ้นมาบ้างเหมือนกันนะคะเพราะเราจากติดลบประมาณสักสิบห้าจุดมันเหลือติดลบประมาณหนึ่งจุด
ครับ
วันนี้เป็นการ rebound กลับต่อ แล้วก็ด้วยของข้อมูลที่มาจากภูมิภาคเป็นหลักอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคือจริงๆแล้วดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ที่บวกขึ้นมาประมาณ
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอส แอนด์ พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมาจากประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการที่เขามองว่าเฟดเนี่ยจะเริ่มมีการสนับสนุนต่อการซื้อสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นนะคะเข้าไปเป็นสินทรัพย์
ครับ
ที่ที่พยายามจะกระตุ้นไอ้ตัวของการ มาตรการโควิดอะค่ะ แต่ว่าในช่วงของกรอบเช้านี้ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ที่บวกขึ้นไปเนี่ยมันมาจากประเด็นเรื่องของเรื่องของโมเดอร์นานะคะ
ครับ
ที่เป็นผู้ผลิตวัคซีนแล้วก็มีความคืบหน้า ตรงเรื่องของการที่เอาไปทดลองกับผู้ป่วย สี่สิบห้า คน ก็เลยทำให้ตัวของตลาดหุ้นไทยวันนี้มีการขยับในเชิงของการ rebound กลับได้ต่อนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ากรอบ rebound กลับที่จะขยับได้ต่อเนี่ยมันมีแนวต้านสองระดับอะค่ะที่พี่ก๊อฟมองว่ายังมีนัยยะสำคัญก็คือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กับอีกอันนึงคือระดับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ จุด ที่ หนึ่งสามหกศูนย์ เนี่ยมันมีนัยยะมากนะคะเพราะว่า
ครับ
ถ้าเรายังไม่เบรกกรอบนี้หมายความว่ากรอบนี้จะยังเป็นกรอบที่ถ้าตลาดชนเข้าไปแล้วเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสของการขายทำกำไรรอบสั้นก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าไปดูเช้านี้ที่เขามีการ rebound กลับขึ้นไปตอนเปิดนะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งสามห้าสาม ณ ปัจจุบันก็เริ่มทอนทอนกรอบบวกลงมานิดหน่อยมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า จุดก็บวกเหลือประมาณสัก แปด จุดโดยประมาณนะคะ
ค่ะ ถ้าหากว่าเราดูเรื่องของการแพร่ระบาดรอบสองในบ้านเรานะคะ ในประเทศไทยที่มีอัตรา เอ่อ มีรายงานข่าวเกี่ยวกับผู้ที่มีการติดเชื้อแล้วก็เข้ามาในประเทศ ตรงนี้ดูเหมือนว่านักลงทุนจะไม่ค่อยให้น้ำหนักความสำคัญสักเท่าไหร่หรือเปล่าคะ
เอ่อเราเราสะท้อนไปในรอบสองวันที่ผ่านมานะคะก็คือรอบของเมื่อวันจันทร์ตอนบ่าย
อืม
แล้วก็วันอังคารก็คือเมื่อวานนี้ทั้งวันแต่เมื่อวานนี้เนี่ยในช่วงของตอนท้ายๆตลาดนะคะ
ค่ะ
ก็มีแรงซื้อกลับมาในกลุ่มของธนาคารพาณิชย์นะคะ เพราะว่าเอ่อมันมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการที่อาจจะไม่มีการยืดไอ้ตัวของเอ่อยืดหนี้ของลูกหนี้ออกไปนะคะจากที่จะสิ้นสุดเดือนกันยายนอันนี้เป็นข่าวที่มีน้ำหนักต่อ
ครับ
ต่อหุ้นในกลุ่มของแบงก์ไปในทางบวกนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
อะไรที่มันจะต้องเห็นมันให้เห็นไปเลยก็ดีเหมือนกันนะคะ
อืม
ครับ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือการลดการนำส่งไอ้ตัวของเงินที่จะเข้ากองทุนฟื้นฟูเนี่ยที่เรียกว่าเงินส่ง เอฟ ไอ ดี เอฟ อะค่ะก็จาก ศูนย์จุดสี่หก หรือ ศูนย์จุดสองสาม เนี่ย ซึ่งภาพเหล่านี้มันเป็นข้อมูลตั้งแต่เดิมอยู่แล้ว แต่ว่าเขามีจากผู้ว่าแบงก์ชาติเองบอกว่าอาจจะเลื่อนออกไปอีก คำพูดอาจจะออกไปอีกเนี่ยมันก็เลยส่งผลให้ตัวของหุ้นในกลุ่มแบงก์มีการ rebound กลับ ก็เลยทำให้ตัวของตลาดเองมันสามารถยืนฟื้นตัวขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย ถ้าตลาดมีการพักตัวและหลุดหลุดกรอบ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ลงไปเนี่ย นั่นหมายความว่าตลาดก็จะอยู่ในโซนของการที่เปิด downside แล้วก็จะมีน้ำหนักต่อการพักตัวลงไปได้ต่อนะคะ
ครับ ถามถึงกลุ่มท่องเที่ยวบ้างครับพี่ก๊อฟครับเหมือนกับว่าคนไทยอาจจะตอนนี้เรื่องของปัจจัยเรื่องทหารอียิปต์นะครับเริ่มที่จะมีการคลายความตื่นตระหนกกันไปแล้ว
ค่ะ อา ค่ะ
แล้ววันนี้เองเป็นวันที่มาตรการของทางทททนะครับเราเที่ยวด้วยการเปิดลงทะเบียนวันแรกมีโมเมนตัมต่อหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าดูโดยโดยที่ก็มาดูเป็นเป็นภาพใหญ่ๆก่อนนะคะกลุ่มท่องเที่ยวเองเนี่ยมันยังดูไม่ค่อยฟื้นตัวค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ในลักษณะของข่าวที่เกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า รอบใหม่คือรอบที่สองเนี่ยก็ยังคงส่งผลให้หุ้นในกลุ่มของท่องเที่ยวเมื่อวานนี้ดูอ่อนแรงกว่าตลาดนะคะ
ครับ
แต่พอไปดูกรอบเช้านี้ในเชิงของการ rebound กลับมันก็ยังติดเป็นบวกนิดหน่อยเองอะประมาณศูนย์จุดสองแปด
อืมฮึ
และถ้าไปดูเทรนด์ของกราฟอะค่ะสำหรับหุ้น
ครับ
tourism เนี่ยปรากฏว่ามันมันยังเป็นหุ้นที่หลุดกรอบลงมาแล้วก็ยังคงมีน้ำหนักไปในทิศทางที่อ่อนกว่าตลาดด้วย ดังนั้นถ้าถามว่าหุ้นกลุ่มนี้มีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนก็ดูไม่เยอะ
อืม
ดูยังไม่ค่อยน่าสนใจเยอะนักนะคะ
อืมฮึ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าไปดูในรายตัวบ้างนะคะพอดีเมื่อเช้ายังไม่ได้ดูว่ารายตัวของเขาเป็นยังไง เดี๋ยวขอเปิดแป๊บหนึ่งเธอถ้าไป
ค่ะ
ครับ
ดูในรายตัว เดี๋ยวสักครู่นะคะ ถ้าไปดูรายตัว เช้านี้ก็บวกไม่เด่นนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเอราวัณก็บวกแค่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
เอ่อเซนเทลเซนเทลก็ทรงตัวนะคะ
ทรง ๆนะครับ ครับ
นอกนั้นยังไม่ค่อยได้บวกเท่าไหร่อะค่ะก็เหมือนก็คือเป็นไปตามกรอบที่เมื่อกี้มองเอาไว้อะค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
ครับ
ถ้าหากว่าให้เลือกนะคะสำหรับหุ้นที่เข้ามาซื้อขายหรือว่าสามารถทำกำไรได้ในช่วงนี้ ในกรอบที่ดูค่อนข้างจำกัดนะคะ พี่ก๊อฟจะแนะนำให้นักลงทุนมีหุ้นเด่นตัวไหนบ้างคะ
คือตัวที่พี่ก๊อฟแนะนำมาต้องเรียนก่อนนะคะว่าพี่ก๊อฟเป็นแนะนำหุ้นเหล่านี้มาประมาณ
ค่ะ
สองสัปดาห์ครึ่งแล้วอะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็สองสัปดาห์ครึ่งเนี้ยก็มีการขยับทางบวกมาค่อนข้างดีนะคะแต่ว่าในระยะถัดไปก็ยังคงมีน้ำหนักทางด้านบวกได้ต่อแล้วก็ยังคง recommend ใน paper อยู่เหมือนเดิมก็คือจะเป็นตัวคาราบาวกรุ๊ปนะคะ
อือฮึ
ตัวฮาน่าตัว เค ซี อี ตัว พี ที จี นะคะแล้วก็อาจจะมีตัว ซี พี เอฟ ขยับขึ้นมาเมื่อวานนี้
ครับ
วันจันทร์ที่ที่ขยับขึ้นมาทั้งหมดนี้มันมาจากประเด็นอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของผลประกอบการนะคะ
ครับ
จากนี้ไปเนี่ยตัวผลประกอบการจะเป็นปัจจัยหลักมากๆสำหรับหุ้นในรายตัวอย่างซี
ครับ อือฮึ
พี เอฟเนี่ยก็มาจากเรื่องผลประกอบการคาราบาวก็มาจากเรื่องผลประกอบการนะคะ พี ที จี ก็จะมาจากเรื่องของผลประกอบการแต่ ฮาน่า กับ เค ซี อี เนี่ยมันจะได้ประโยชน์อาจจะเป็นกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเป็นกลุ่มที่ปรากฏว่าถ้าไปดูแล้วกลุ่ม real sector ที่ดีกว่าตลาดมากๆกับเป็นกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
อือฮึ
แต่ว่าเรียนว่า เค ซี อี เนี่ย recommend มาใน paper เนี่ยตั้งแต่ สิบเก้า บาทอะ
ครับ
วันนี้ ยี่สิบห้า แต่ก็ยังคงมีมุมมองทางด้านบวกต่อค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะ เป็นภาพหนึ่งที่นักลงทุนนั้นอาจจะวิตกกังวลนะคะส่วนหนึ่งก็คือให้น้ำหนักความสำคัญล่ะกับการที่มีผู้ติดเชื้อเดินทางเข้ามาในประเทศนะคะ
อืม ครับ
แต่อย่างไรก็ตามซึมซับไปเรียบร้อยแล้ว แต่กรอบการขึ้นก็ค่อนข้างจำกัดดังนั้นวันนี้การลงทุนนั้นยังต้องระมัดระวังละค่ะ
ครับ แนวต้านสำคัญ
อืม
หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็หุ้นกลุ่มที่อาจจะมีการเล่นในรอบต่อไปนี้ก็เน้นผลประกอบการและก็ผลการดำเนินงานที่มีโอกาสแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ
อืม อ่าค่ะนะคะ ไปดูกันบ้างค่ะสำหรับหุ้นแนะนำที่นำฝากกันเช้าวันนี้นะคะฟินันเซียมองไปที่ บี ซี เอช ค่ะ เค ที บี นะคะให้ไว้ที่ คอมเซเว่น และหยวนต้าค่ะมองไปที่ จี เอส พี ค่ะ โอ เอส พี โอสถสภาค่ะ
อ่าครับ เอาละครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวข้องกับธุรกิจประกันชีวิตนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เติบโตอย่างโดดเด่นทีเดียว ช่วงหน้าติดตามกันครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ ทักทายคุณผู้ชมที่รับชมผ่าน เอ็ม คอท เอช ดี ช่อง สามสิบ นะคะ รวมไปถึงแฟนเพจ Facebook ของเรา Money and Banking ที วี เช้าวันนี้อยู่กับเราหลายๆท่านนะคะแล้วก็ส่งคำถามกันเข้ามาด้วยนะคะ
ครับ
ทักทายคุณโอคนสวยของเราด้วยนะคะ คุณพลวัฒน์ คุณสิริธาดา คุณธงชัย คุณณัฐิยานะคะ คุณณัฐิยาบอกว่าสวัสดีค่ะพี่ๆทั้งสองนะคะ
ครับ
แล้วก็คุณจินตนาสวัสดีค่ะ
ครับ ก็ มีหลายท่านที่ติดตามรายการของเรานะครับ ทุกคำถามของคุณถ้าเกิดเราได้มีการพูดคุยกันวิเคราะห์เนี่ยจะมีการสอบถามให้สดๆเลย
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
ส่งข้อความกันมาได้นะครับเอาละครับอย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ช่วงที่แล้วนะครับในช่วงของภาวะโควิด
ค่ะ
สิบเก้า แน่นอนว่าหลากหลายธุรกิจได้รับผลกระทบ
ค่ะ
แต่ว่ามีหนึ่งธุรกิจหนึ่งซึ่งคนไทยใส่ใจขึ้นอย่างมากนะครับนั่นก็คือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการทำประกันชีวิต รวมถึงเรื่องของประกันวินาศภัยต่างๆนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดนี้เองนะครับทางไทยพาณิชย์ได้มีการเปิดตัว เอส ซี บี Protect นะครับซึ่งถือว่าเป็นการครอบคลุมทุกความคุ้มครองรูปแบบของการทำประกันภัยครับ ล่าสุดนี้เองนะครับนางสาวปรมาสิริมโนละไม้นะครับรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจประกันธนาคารไทยพาณิชย์และประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยพาณิชย์โปรเทคจำกัดได้เปิดเผยนะครับว่าด้วยสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันส่งผลให้ภาพรวมธุรกิจประกันในปีนี้คาดว่าน่าจะทรงตัวเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะครับอย่างไรก็ดีครับพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากจากผลกระทบของการระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ที่หันมาใส่ใจให้ความสำคัญกับสุขภาพดังนั้นธนาคารไทยพาณิชย์นะครับจึงตัดสินใจดำเนินธุรกิจนายหน้าประกันชีวิตและประกันวินาศภัยอย่างเต็มรูปแบบผ่านบริษัทในเครือนั่นก็คือบริษัทไทยพาณิชย์โปรเทคจำกัดครับโดยจะเน้นการนำเสนอความคุ้มครองผ่าน สี่ กลุ่มผลิตภัณฑ์และบริการหลักนั่นก็คือประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันทรัพย์สินและประกันออมทรัพย์ที่คุ้มครองครอบคลุมทุกช่วงเวลาตั้งแต่การหารายได้นะครับการใช้จ่ายการออมเงินและการส่งต่อเงินให้กับคนที่เราห่วงใยเพื่อให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ตลอดทุกช่วงเวลาของชีวิตครับ
วันนี้นะคะก็การเปิดตัวของ เอส ซี บี Protect นะคะที่เรากำลังเตรียมความพร้อมกันอยู่นะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาแนะนำบริษัท เอส ซี บี Protect ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจในหน้าประกันชีวิตนะคะแล้วก็ในหน้าประกันภัย เป็นบริษัทในเครือของธนาคารไทยพาณิชย์ ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ธุรกิจของเราก็จะทำผ่าน สาม ช่องทางหลักด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางดิจิทัล ช่องทาง tele หรือว่าช่องทางของน้องๆทีมงาน Protection Consultant ที่ปรึกษาด้านความคุ้มครอง ซึ่งจะกระจายกันอยู่ทั่วประเทศนะคะ
ทั้งนี้นะครับบริษัทอยู่ระหว่างเตรียมความพร้อมด้านระบบกำลังคนและดิจิทัลแพลตฟอร์มครับที่ทำได้ตั้งแต่ออนไลน์และก็ออฟไลน์โดยคาดว่าจะเปิดตัวอย่างเต็มรูปแบบภายในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมตั้งเป้าครับที่จะมี Protection Consultant อย่างน้อย ห้าร้อย คนภายในสิ้นปีนี้ เนื่องจากว่าอยากเห็นคนไทยนะครับมีความคุ้มครองและเข้าสู่การออมอย่างเป็นระบบเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับทุกความไม่แน่นอนในอนาคตที่อาจเกิดขึ้นได้ครับ
เตรียมความพร้อมไว้นะคะ เวลาเกิดอะไรไม่คาดฝันจะได้สบายใจนะคะ
ครับ
ว่ามีเบาะที่คอยรองรับนะคะดูแลค่าใช้จ่ายที่อาจจะไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับชีวิตคุณละค่ะ
อืม
ไม่เพียงเท่านี้นะคะ เราจะชวนคุณผู้ชมค่ะ ไปเที่ยวงานนะคะ ทางด้านของมอเตอร์โชว์กันบ้างนะคะ ล่าสุดเปิดรถยนต์สุดหรูด้วย โดย เอ็ม จี ซี Asia ค่ะ จัดทัพยนตรกรรมระดับ Luxury ที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบ ค่ะ โดยในงานนี้นะคะ บางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม Challenger Hall Impact เมืองทองธานี พร้อมปฏิวัติงานจัดแสดงรถยนต์ภายใต้วิถีชีวิตใหม่ New Normal และนับเป็นครั้งแรกของงานแสดงรถยนต์ในประเทศไทยที่เปิดประสบการณ์ใหม่ด้วยแพลตฟอร์มออนไลน์ ในรูปแบบ Virtual Motor Show ภายในงานบริษัท Master Group Corporation Asia หรือ เอ็ม จี ซี Asia ยกทัพยนตรกรรมในเครือและธุรกิจที่เกี่ยวข้อง จัดแสดงในงาน เช่น รถยนต์ Rolls-Royce Motor Cars Bangkok สัญลักษณ์แห่งการขับเคลื่อนสุดหรูเหนือระดับ จัดแสดงยนตรกรรมไฮไลท์เช่น Phantom ราคา ห้าสิบสามจุดห้า ล้านบาท Cullinan เอส ยู วี หรูหราที่สุดในโลก และ Wraith สปอร์ตคูเป้สุดหรูหรา Aston Martin Bangkok จัดแสดง Aston Martin ดี บี เอ็กซ์ เอส ยู วี รุ่นแรกในประวัติศาสตร์ของแบรนด์ มีบุคลิกที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นด้วยดีไซน์โลโก้สัญลักษณ์รูปปีก หรือ Wing Badge ซึ่งเป็นงานแฮนด์เมดจากผู้ผลิตจิวเวลรี่ที่ปราณีตและพิถีพิถันหรูหรา มาเซราตินำเสนอยนตรกรรมไฮไลท์ Levante Trofeo Lon Edition หนึ่งเดียวในไทยนับเป็นที่สุดของ Luxury เอส ยู วี ยอดนิยม ที่มีความหรูหราและทำความเร็วสูงสุดในโลกถึง สามร้อยสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเบลฟอร์ด ออโตโมบิลประเทศไทย ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถยนต์เปอร์โยอย่างเป็นทางการในประเทศไทย เผยโฉมครั้งแรกกับเปอร์โย สองศูนย์ศูนย์แปด หนึ่งใน Compact เอส ยู วี สุดฮอต จากการออกแบบที่โฉบเฉี่ยวด้วยนวัตกรรมที่สร้างสรรค์เช่น iCockpit รวมถึงเทคโนโลยีอื่น ๆ ที่มีประสิทธิภาพสูง ผู้ที่สนใจยนตรกรรมชมโฉมนะคะ ยนตรกรรมสุดหรูสามารถร่วมชมที่บูธของ เอ็ม จี ซี Asia ภายในงานบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบ ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ Challenger Hall หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานีค่ะ
พลาดไม่ได้นะครับยนตกรรมหรูๆนี่ถือว่าวิบวับจริงๆ
ค่ะ
เห็นภาพในงานนี้โอ้โหน่าไปมาก
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนะคะ
ครับ
ไปลองชมดูนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ เราจะกลับมาประเมินทิศทางของการลงทุนนะคะ ในช่วงครึ่งที่เหลือของปี แนวโน้มในมุมมองของบรรดาการจัดพอร์ตการลงทุนนั้นจะเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันค่ะ
ภาวะการลงทุนตลาดหุ้นไทยนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนไปตามปัจจัยในแต่ละช่วงเวลานะครับเวลามีข่าวไวรัสที่มีการคิดค้นเรื่องของวัคซีนขึ้นมาได้ตลาดหุ้นก็บวก
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ อืม
เวลามีข่าวร้ายเรื่องของการรายงานตัวเลขก็ลบนะฮะเพราะฉะนั้นเองการจัดทัพพอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยในช่วงครึ่งหลังของปีมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับและผู้ที่จะมาให้คำแนะนำของเราในวันนี้นะครับก็คือคุณวินพรหมแพทย์
ค่ะ
ซี เอฟ เอ ประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Principal จำกัดครับสวัสดีครับคุณวินครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณวินคะ ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันต้องมีตัวเปรียบเทียบนะคะเวลาที่เราจัดพอร์ตการลงทุนนะคะ
ครับ
ดังนั้นค่ะ ณ ปัจจุบันนี้นักลงทุนส่วนใหญ่ก็มองว่า พี อี ratio ของตลาดหุ้นไทย ถ้าเทียบเคียงกับตลาดหุ้นอื่นๆในโซนเอเชียดูค่อนข้างแพงแล้ว ตรงนี้เรามีมุมมองอย่างไรบ้างคะ ต่อทิศทางของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะ
คือต้องบอกว่าที่พี
ค่ะ
อี มันแพงเนี่ยเป็นเพราะว่าตัว E earning มันถูกปรับลดนะครับ
อืม
ครับ
ก็เข้าใจว่าลงไป ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืมฮึ
เทียบกับต้นปีนะครับ
ค่ะ
ตัว P เนี่ยขึ้นมาขึ้นมาก็เยอะแต่ว่า E มันลงเยอะกว่าทำให้ พี อี มันออกมาสูงมากก็
อืม
เทียบกับ บริษัทของเราเองก็คือแพงที่สุดในรอบประมาณสิบปีเทียบกับ
ค่ะ
ครับ
เพื่อนบ้านก็แพงสุดเช่นกันนะครับ
อา
อันนี้เป็นยอมรับเป็นจุดกังวลข้อหนึ่งของนักลงทุนทั้งไทยและต่างประเทศว่า พอจะมองหุ้นไทยก็รู้สึกว่า พี อี เราแพงนะครับทีนี้ถ้าถามว่า
ครับ
ในข่าวร้ายมีข่าวดีไหมก็คือถ้าตัว E เนี่ยมันเริ่มผงกหัวขึ้นก็คือการประเมินกำไรบริษัทจดทะเบียนมันเริ่มทิศทางดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
เราดูงบไตรมาสสองเนี่ย ก็อาจจะ อาจจะทำให้ การ เซนติเมนต์ของผู้ลงทุนกลับมาดีขึ้นได้นะครับ
ครับ
อย่างไรก็ดีเนี่ยผมต้องบอกว่าตัวกำไรของของไตรมาสสองเนี่ยอาจจะออกมา ทายยากนิดนึงอาจจะเป็นจุดที่หลายคนกังวลเพราะว่า เราล็อกดาวน์มีธุรกิจจำนวนมากซึ่งผลกระทบเยอะนะครับเราก็ต้องรอดูว่า ออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเองตอนนี้เองเพราะฉะนั้นมันมีหลากหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ปัจจัยที่เป็น factor ใหม่ล่าสุดจากกรณีที่หลายคนกังวลกันเหลือเกินฮะจะเกิดการระบาดรอบสองในไทยไหมเพราะว่าในต่างประเทศเขาเกิดขึ้นมาแล้วตรงนี้มันจะมีผลต่อโมเมนตัมการลงทุนในตลาดหุ้นไทยยังไงครับ
ผมผมผมมองว่าผลกระทบกับเรื่องของการติดเชื้อคนไทยเนี่ยผมว่าน้อยนะครับเพราะ
ครับ อืมฮึ
ค่ะ
ว่าผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยมีความสามารถในการระมัดระวังตัวเองได้ดีมากนะ
ครับ
ค่ะ
ครับอย่างถ้าเราอ่านเคส ที่ระยองหรือเคสที่กรุงเทพดีเนี่ยจริงแล้วเนี่ยผมคิดว่าคนไทยที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณนั้นคงไม่ ไม่ได้ติดเชื้อนะครับ
อืมฮึ
อา
คือถ้าเราใส่หน้ากากเราล้างมือน่าจะโอเค
ค่ะ
ครับ
ผมเชื่อผมเชื่อว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น น่าจะ ไม่กระทบกับจำนวนผู้ติดเชื้อในเมืองไทยเท่าไหร่อาจจะมีบ้างประปรายนะครับ
ครับ
เท่าที่เท่าที่เรา เห็นความระมัดระวังคนไทยเองนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้การฟื้นตัวของการท่องเที่ยวต่างประเทศที่มาเมืองไทยเนี่ยจะช้าลงไปอีก นะครับสังเกตว่ารัฐบาลเนี่ยก็ออกมา
อืม
เหมือนกับเลื่อน การเดินทางเลื่อนเลื่อนเลื่อนให้ให้ให้ไฟล์ต่างประเทศเข้ามาเมืองไทยพวกนี้จะทำให้ ธุรกิจท่องเที่ยวแล้วก็เกี่ยวข้องไม่ว่าจะค้าปลีกเอ่ยสนามบินโรงแรมนะครับร้านอาหารที่พึ่งพาต่างชาติเนี่ย
ครับ
ก็จะต้องรอไป นานกว่าเดิมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เราก็ประเมินแล้วว่า กว่าจะกลับมาเหมือนเดิมก่อนโควิดเนี่ยคงใช้เวลาน้อยสองปี
ครับ
อืม
ทีนี้ สองปีที่ว่าเนี่ยมันคือกลับมาเท่าเดิมแต่ว่า เราคิดว่าจะเริ่มได้สักไตรมาสสี่แต่ตอนเนี้ยพอพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นทำให้ไอ้การจะกลับมาเห็นต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยอาจจะดีเลย์ไปอีกนะครับผมก็
อืมฮึ
ค่ะ
กังวลตรงนี้เหมือนกันว่า ผลกระทบจากจากเรื่องนี้จะมีผลกับธุรกิจบ้านเราพอสมควร
อืม
อืมฮึ
นะครับ
ต้องยอมรับเลยนะคะว่าถึงแม้ว่าคนไทยจะการ์ดไม่ตก แต่ว่าความเชื่อมั่นนี่สั่นไหวไปแล้วนะคะ
ครับ
ดังนั้นค่ะเราประเมินกรอบการลงทุนที่อาจจะได้รับผลกระทบตรงนี้ในช่วงครึ่งปีหลังอย่างไรบ้างคะ
ผมมองว่าตัว SET Index เนี่ยณวันนี้ยังอยู่ในช่วงของการ consolidate คือเคลื่อนไหวในกรอบแคบสังเกตว่าสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอยู่กรอบประมาณนี้ครับพันสามพันสี่นิดๆอะไร
ค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยนะครับ สิ่งที่ SET Index ไม่ไปไหนเนี่ยผมคิดว่าเป็นเพราะว่ามันไม่มีปัจจัยเข้ามากระทบตลาด ไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบนะครับ
ครับ
สิ่งที่เราต้องระวังก็คือเรื่องของปัจจัยเศรษฐกิจซึ่งถ้าเมื่อตัวการเยียวยาของรัฐ ห้าพัน บาทเริ่มหมดลงนะครับ แล้ว การ ท่องเที่ยวยังไม่ฟื้นเนี่ยเราอาจจะเริ่มเห็น ภาวะเศรษฐกิจที่ที่ดูจะ กระทบจากเรื่องของการจ้างงานแล้วก็
ครับ
การบริโภคในประเทศได้บ้างเหมือนกันนะครับอ่านี่เป็นจุดที่ต้องกังวล
อาฮะ ครับ
แต่จุดที่เราอยากจะมองในแง่บวกคือว่า ถ้าเราเริ่มเห็นคนไทยเที่ยวเมืองไทยกินของไทยใช้
ค่ะ
ครับ
ของไทยนะครับในช่วงไตรมาสสองไตรมาสสามสี่เนี่ย อันนั้นจะช่วยกระตุ้น ในประเทศได้ได้พอสมควรผมก็คิดว่า เราตอนนี้ก็เปิดสู้กันสองสองแรงครับ
ครับ
แรงที่ไปพึ่งฝรั่งเนี่ยจะอาจจะช้าหน่อยแต่แรงที่พึ่งคนไทยด้วยกันเองอาจจะอาจจะมาก่อนซึ่งอันนี้จะทำให้
ค่ะ อืม
บริษัทจดทะเบียนซึ่งพึ่งพา
ครับ
ในประเทศเนี่ยได้ประโยชน์มากขึ้นผมเองก็ตอนนี้เริ่มแนะนำลูกค้าแนะนำผู้ลงทุนว่าอาจจะต้องมองหาหุ้นที่ ที่พึ่งพาการบริโภคในประเทศเป็นหลักก่อนในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ
ครับ ครับสุดท้ายนี้ครับ
ค่ะ
ดรวินขอสั้นๆครับ เปอร์เซ็นต์การจัดสรรพอร์ตการลงทุนครับ สักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ หุ้นทองคำรวมถึงตราสารครับ เวลาจำกัดนิดนึงครับ
คือตอนนี้เราให้เราให้หุ้นและทองคำอยู่ในกลุ่ม
ครับ
neutral คือ
ครับ
ค่ะ
กลางๆนะครับ
ครับ
ถ้าหุ้นตกลงไปต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย เราก็ให้เพิ่มหนักหุ้นนะครับ
ครับ ครับ
ทองคำเนี่ยเราไม่นำให้ซื้อเพิ่มตอนนี้ก็ให้รอไปก่อนให้มันลงมาแรงๆค่อยค่อยกลับไปดูใหม่
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่เราแนะนำคืออสังหาริมทรัพย์ซึ่งคิดว่า
อ่าฮะ
ค่ะ
เป็นกลุ่มซึ่งยังขึ้นไม่เยอะเท่าหุ้นก็คาดหวังปันผลประมาณ
ครับ
สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีดีกว่าดอกเบี้ยนะครับก็อยากจะให้ลองไปดูด้วยนะครับผม
โอ้ครับ ครับ ครับ โอเค
ค่ะ
วันนี้ชัดเจนมากๆครับ
ได้ครับ
จัดสรรพอร์ตการลงทุน
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
นะคะ ก็สำหรับคนไทยไปเที่ยวด้วยกันวันนี้ก็เข้าโครงการได้คุณตั๊กนี่ลงทะเบียนไปแล้วคนแรกๆ
ตั้งแต่เช้าเลย
นะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมใช้สิทธิ์นะคะ
<laughs> ครับ
จะได้ช่วยให้คนไทยผู้ประกอบการไทยมีความเชื่อมั่นมากขึ้นละค่ะ พรุ่งนี้ สิบโมงห้านาทีกลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ